Do meu, let's get it! Hoje eu larguei minha pista solteira porque ela pisou no meu easy. Pisa no meu coração, cê não pisa no boot, senão pro bicho. Peguei um Jordan na placa.
โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนคอมโบผลสั่นกับหมัดทั้ง 3 หมัดนะครับ มีหมัด Shark Man หมัด Superhuman แล้วก็ Black Leg นะครับผม เป็นไงไปดู What the fuck? What the fuck was that? เอาละครับในส่วนของคอมโบนี้นะครับจะเป็นคอมโบหมัด Shark Man นะครับเป็นคอมโบที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีผ้าคลุมก็คือตายเลย ในส่วนของคอมโบนี้ครับเป็นคอมโบหมัด Superhuman นะครับผม อันนี้คือผมโซไม่โดนนะครับ ผมโซไม่โดนอีกแล้วนะฮะ มันก็เลยไม่ one shot นะครับ แต่ถ้าโซตามทันคือตายแน่นอนนะครับ ไม่โดนนะ มาลองกันอีกรอบนะครับ เผื่อมันจะโซตามทันบ้างนะ รอบนี้ไปกัน ผมทำช้าไปว่ะ
Nope.
เอาเป็นว่าสรุปนะครับคอมโบ Superhuman นี่คือถ้าคุณโซได้นะครับ คุณก็โซตามไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าโซไม่ได้ก็ไม่ต้องโซจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโซแล้ว X Superhuman โดนนะครับศัตรูยังไงก็ตายนะครับ one shot แน่นอน ถ้าไม่มีผ้าคลุมนะครับ มันก็ one shot โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นคอมโบผลสั่นกับ Black Leg นะครับ อันนี้เป็นคอมโบ Black Leg แบบใช้ ปืนนะครับผม ปืนอาคาดำนะครับผม อันนี้เป็นคอมโบ one shot แบบใช้ซูซุยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าทำไวๆมันก็ตายเลยนะครับ โอเคครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการคอมโบผลสั่นนะครับ เป็นไงกันบ้าง ชอบไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย
Do meu, let's go! Hoje eu larguei minha pita solteira porque ela pisou no meu easy. Pisa no meu coração, cê não pisa no boot, senão pro bicho. Peguei um Jordan na placa.